การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2556 เราพูดสั้นๆว่า เกณฑ์ทหารประจำปีนี้นะฮะก็คือคนที่เกิดปีพ.ศ.
เกณฑ์ทหาร
2535 และผู้ที่เกิดระหว่างปี 2527 ถึง 2534 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกนะฮะก็รวมแล้วทั้งหมดปีนี้นะฮะทั่วประเทศจะมีจำนวนทั้งสิ้น 359,863 คนนะฮะทางกองทัพต้องการ 94,480 คนนะฮะต้องการ 94,000 แต่ว่ามีคนต้องอยู่ในข่ายต้องเกณฑ์เนี่ยประมาณสัก 350,000 นะครับ ก็จะกำหนดในการคัดเลือกนะฮะการเกณฑ์ทหารตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 เมษายนนะครับ นี่นะฮะ1 ถึง
แล้ว
12 เมษายนแล้วที่เขาสนใจมากๆก็คือว่าจะมีนักแสดงคนไหนที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารบ้าง
อ๋อ อ่า
บางคนก็ถึงกำหนดบางคนก็เคยผ่อนผันมาแล้วก็ต้องมาเข้ารับการคัดเลือกนะฮะก็อย่างเช่น คุณพิรัตน์นิธิไพศาลกุลหรือว่าคุณไม้
อืมอืม
ก๊อฟไม้อ่ะ อันนี้เป็นไม้
อ๋ออ๋อนี่คนไม้
ไม้
แล้วมีใครอีก
อเล็กซานเดอร์เรนเดล นี่เป็นดาราช่อง 3นะฮะมาริโอเมาเลอร์
โอ้เหรอน้องโอ้ด้วยเหรอ
น้องโอ้ด้วย
น้องโอ้ด้วยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้น้องโอ้จะต้องไปถอดเสื้อให้วัดหน้าอกนี้เหรอ
ใช่แล้วก็น้อง
เดี๋ยวนี้เขาเรียก
ณเดชน์คูกิมิยะ
เหรอ
นี่
โอ้โห ทั้งโกโบริทั้งพี่มากเลยเว้ย
พี่มาก
มา สิงโตเดอะสตาร์
โอ้โห
นี่
เฮ้ยนี่ปีเดียวกันเลยเนี่ย
ปีเดียวกันเลยปีเดียวกันเลย แล้วก็มีลูกชายของคุณอภิรักษ์โกษโยธินด้วยนะฮะ คุณ
อ๋อ
อนักโกษโยธินแล้วก็มีลูกชายของคุณเนวินชิดชอบด้วยนะฮะชัยชนกชิดชอบ นี่นะฮะมีธีรศิลป์แดงดาด้วย
อ่า
ศูนย์หน้าทีมชาติไทย
โอ
ธีรศิลป์แดงดา
้
ครับ
นี่ฮะปีนี้ทำท่าว่าจะคึกคัก
ข่าวไม่บอกไหมฮะว่าน้องโอ้นั้นจะต้องไปเกณฑ์ที่ไหน
โอ้ข่าวไม่ได้บอกสิ
เหรอโอ้จะไปตามดูน้องโอ้
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนๆเขาต้องตามไปดูแน่
ตามไปดูตอนถอดเสื้อ
ตอนน้องโอ้ตอนณเดชน์ถอดเสื้อวัดรอบอกเนี่ย
ใช่ใช่ มาผมจะไปตามดูน้องโอ้ใครรู้ช่วยบอกมาด้วยนะพรุ่งนี้ก็ได้
อยากดูน้องโอ้เหรอ
อยากดูน้องโอ้ชอบน้องโอ้ชอบมากๆเลย
อยากดูตรงไหนรอบอกหรืออะไร
ฮะ แบบพูดจะน่าเกลียดไหม แต่ใช่น้องโอ้นิสัยดีชอบ
เลอ
ใช่ ชอบ ช่วยรบกวนบอกด้วยนะฮะพรุ่งนี้ก็ได้ณเดชน์ไม่เป็นไรณเดชน์เฉยๆ
อืม
แต่ชอบน้องโอ้
ชอบน้องโอ
ใช่เชียร์เป็นการส่วนตัวเลย
เชียร์การสุดตัวด้วย ติดใจเลยน้องโอเนี่ย
ฮะโน่นิสัยดี
ติดใจเลยน้อง เลอ
และขาว
เอ้ย
มาริโอเนี่ย
มาริโอเมาเลอร์ขาวมาก
ขาวขาวจั่วเลย
โอ้
เพิ่งจะรู้นะเนี่ยเดี๋ยวผมกระทับเก้าอี้ออกก่อนผมก็ขาวเหมือนกัน
ไปหาคนที่โกงเงิน 40,000 ให้ได้กันเถอะ <laughs> เอ้า
<laughs>